สวัสดีค่ะ แนน Mitsubishi เอเบิลมอเตอร์สาขานวนครนะคะ วันนี้แนนพาลูกค้ามาพบกับ Mitsubishi ไทรทันนะคะ Double Cab GLS รุ่นนี้นะคะ ราคา 882,000 บาท แต่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ วันนี้เราเอาชุดแต่งแบบแต่งเต็มสุดๆหล่อพรีเมียมขนาดนี้มาให้ลูกค้าชมเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถนะคะ วันนี้แนนมาให้ดูว่าวันนี้เราแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะโลโก้ไทรทันสปอร์ตที่เราเห็นได้ชัดเนาะบนฝากระโปรง โลโก้สีดำรถสีขาว แต่งให้ดูสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้าไปทำสีมาเป็นสีดำแต่ว่าดูแล้วเหมือนมาจากโรงงานเลยใช่ไหมคะ อันนี้เราแต่งพิเศษให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของใต้กันชนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาให้ลูกค้าที่ชอบแต่งสไตล์สปอร์ตนะคะ พิเศษโดยที่แบบว่าพอเวลาสตาร์ทปุ๊บมีไฟ LED ติดตรงนี้ด้วยนะคะทำให้เวลาขับรถนะคะ ตอนกลางวันนะคะ เพิ่มความ ทัศนวิสัยให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้นี่ให้ดูนะคะ พิเศษเลย เป็นตัวคิ้วล้อตกแต่งแบบพิเศษนะคะ มีหมุดให้ด้วยขนาด 6 นิ้วนะคะ ล้อแบบออฟโรดนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งแบบเท่ๆนะคะ มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วใหญ่ มากทำให้ขับแล้วก็ มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ มือจับ โครเมียม ลืมเลยค่ะลืมให้ดูว่าตรงนี้นะคะ ไฟกระจกครอบกระจกนะคะ ตัวนี้ก็เอาไปทำสีด้วยนะคะทำให้สีดำแล้วก็ดูแมทช์กับรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ครอบกันรอยนะคะ พร้อมกับอันนี้ครอบให้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตพรีเมียม บันไดข้างล่างนี่นะคะทำสีดำให้ดูหล่อ มากยิ่งขึ้นเลย มาพร้อมกับนี่นะคะ พามาดู styling bar โฉบเฉี่ยวเลย ถ้าเกิดลูกค้านะคะที่บอกว่าในใจอยากได้เป็นตัวแอทลีทที่แต่งพิเศษนะคะ โอ้เราไม่ต้องไปใช้เงินเยอะขนาดนั้นได้ชุดแต่งครบขนาดนี้เลย ในราคาที่ถูกมากกว่าเดิมนะคะ มาพร้อมกับครอบไฟท้าย สปอร์ต แถมกันชนตรงนี้ก็ทำสีดำให้ แล้วก็ติดเซ็นเซอร์เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการขับรถนะคะ มาคันนี้เนี่ยมีกล้องถอยหลังมาให้เราอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ติดครอบตรงนี้สีดำเพิ่มความ ดุดัน แล้วก็ทำให้แบบโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถ และเราอยากจะมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามนะคะ สามารถสอบถามที่แอดมินได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ ที่รอในช่วงของโปรโมชั่น อยากจะทราบโปรโมชั่นนะคะ พิเศษให้สำหรับลูกค้าเพจ Mitsubishi นวนครเลย ก็คือส่วนลดพิเศษสูงสุดอยู่ที่ 90,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าบอกว่าน้องพี่อยากได้แบบนี้แต่งหล่อๆแบบนี้ให้พี่เลยได้ไหม เลือกได้เลยนะคะ ตามใจลูกค้าเพียงแค่ลูกค้านะคะ ทักเข้ามาในเพจของเรานะคะ เราจะมีแอดมินนะคะ คอยให้คำปรึกษาลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิดทักมาแล้วช้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เราตอบทุกเคสแน่ๆนอนนะคะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องของการทำสัญญา น้องพี่อาชีพนี้พี่อยากสอบถามก่อน สามารถนะคะเข้ามาสอบถามใน inbox ของแฟนเพจ Mitsubishi นวนครได้เลย เรายินดีให้คำปรึกษาลูกค้านะคะ ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าข้าราชการมีสิทธิพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ เพียงแค่ทักเข้ามาใน inbox เพจของเรานะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แนนขอบคุณลูกค้าแฟนเพจ Mitsubishi เพจหลักของเรานะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.